จังหวะเนี้ยอาจารย์ ซอกลิมเฮงเนี่ยเขาเดินโคนครับเขาเดินโคนมาในตำแหน่ง งองูหก ซึ่งการเดินโคนในตำแหน่งเนี้ยทำให้เกิดผลแพ้ชนะของเกมนี้ คือเพื่อนๆครับเพื่อนๆลองลองเดาเล่นๆดีกว่าว่า ถ้าเกิดว่าผมบอกขนาดเนี้ยสำหรับคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์เนี่ยคือคุณลองคิดดูว่าถ้าเป็นหมากฝ่ายสีขาวคุณจะไปเดินอะไรอาจารย์บอลวโรจน์เดินสิ่งนี้ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมมีช็อตเด็ดไฮไลท์จากการแข่งขันศึกสี่ประเทศมาฝากเพื่อนๆครับเพื่อนๆคงจะเห็นครับว่าในรอบที่สี่เนี่ยอาจารย์บอลวโรจน์นะครับเดินหมากกับมือหนึ่งของกัมพูชาก็คืออาจารย์ซอกลิมเฮงซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยในปีก่อนเนี่ยเขาจบลงด้วยสกอร์เสมอกัน แต่ในปีนี้ครับเกิดผลแพ้ชนะเกิดเกิดขึ้นครับแล้วจุดเด่นจุดไฮไลท์ของเกมนี้มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันครับในเกมนี้นะครับอาจารย์บอลวโรจน์เนี่ยเป็นฝ่ายสีขาวนะครับส่วนอาจารย์ซอกลิมเฮงมือหนึ่งกัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายสีแดงซึ่งในจังหวะนี้นะครับเป็นที่น่าสังเกตครับอาจารย์ซอกลิมเฮงครับใช้วิธีการเดินขุนครับมาในตำแหน่งฉอชิงเจ็ดนะครับเพื่อหลบตาลุกของม้าครับแต่ก็ไม่วายครับอาจารย์บอลวโรจน์เนี่ยใช้ม้าของเขาเนี่ยยกขึ้นไปครับในตำแหน่งฉอชิงห้าครับรูปทรงนี้ครับดูผิวเผินเหมือนม้าตัวเนี้ยไม่มีอะไร แม้กระทั่งในตอนที่ผมไลฟ์สดอยู่เนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยเราไม่เข้าใจไอเดียว่าทำไมอาจารย์บอลวโรจน์ถึงเดินม้าในตำแหน่งนี้คือผมต้องขยายความก่อนนะอาจารย์บอลวโรจน์เป็นนักหมากรุกประเภทที่สองนะครับประเภทแรกคือคนพยายามยึดตำแหน่งยืนทรงแบบพวกอาจารย์หนูเทพแล้วก็เซียนหลายๆท่านนะแต่ว่านักหมากรุกอย่างน้องบอลวโรจน์เนี่ยเขาเป็นสุดยอดเซียนที่เล่นทั้งหมากรุกไทยหมากรุกสากลหมากรุกอาเซียน แล้วก็เป็นแทบจะเป็นมือต้นๆของในทุกวงการ พอเขาไปเล่นหมากรุกสากลมาเนี่ยจะทำให้เขามีอีก mindset หนึ่งคือหมากรุกประเภทที่สองคือคิดให้ลึกบางอย่างบางทรงยึดตำแหน่งก็จริงแต่ส่วนมากเขาจะคิดการไกลซึ่งการวางม้าในตำแหน่งเนี้ยอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าวางเนี่ยอาจจะวนมาปั๊บ แล้วก็มาตำแหน่งนี้หรือเปล่าตำแหน่งจอจานสี่เพื่อที่จะมารุมถึงกินเบี้ยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่พอเราวางม้าไปในตำแหน่งเนี่ยครับทางด้านของหมากฝ่ายสีแดงครับอาจารย์ซอกลิมเฮงเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้เขาอยู่ไม่สุขอยู่ๆเอาม้าไปจับเบี้ยเขาครับในตำแหน่งยอหญิงหกเขายอมไม่ได้เขาเลยเดินเบี้ยมาครับ ไปในตำแหน่งยอหญิงห้าครับสไตล์ของอาจารย์ซอกลิมเฮงเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์ของการระเบิดภูเขาเผากระท่อมบุกด้วยตัวใหญ่ใส่ไปไม่ยั้งเหมือนพวกอาจารย์วินซอตุนอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นวิธีการและเป็นสไตล์ของเขาอะเนาะ คือทางด้านของอาจารย์บอลวโรจน์เนี่ยเมื่อเห็นเบี้ยนะครับโผล่เข้ามาในตำแหน่งยอหญิงห้าเขาใช้วิธีการถอยม้าทันที เขาถอยม้าครับไปที่งองูสอง รูปนี้ครับพอไปถอยม้างองูสองเนี่ย อาจจะเอาม้าเนี่ยมาวางเพื่อจับกินเบี้ยหรือเปล่าอ่ะดูวงกลมให้ดีนะจุดเนี้ยฮะเบี้ยตรงนี้เนี่ย เริ่มมีปัญหาแล้วถ้าเกิดว่าสีแดงเอาม้ามาฟาดโคนเนี่ยท้ายเกมจะค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ แต่จู่ๆจังหวะที่สำคัญเนี่ยก็มาถึงครับ หมากฝ่ายสีแดงอาจารย์ซอกลิมเฮงเนี่ย เดินมาครับมาที่ตำแหน่งชอช้างสองนะครับเพราะการเดินม้าชอช้างสองเนี่ยมันทำให้อาจารย์บอลเนี่ยต้องยืนยากนะครับไม่ว่าจะคอมเมนต์ทางบ้านหรือว่าหลายๆที่ที่ผมดูกันนะครับอาจจะยกตัวอย่างว่าแบบ เอาเรือไปจับม้าดีไหมตำแหน่งเนี้ยไม่ดีวิธีการคิดนะผมอธิบายวิธีการคิดให้ฟังวิธีการคำนวณเพื่อเพื่อนๆจะได้เข้าใจหมากรุกมากยิ่งขึ้นนะผมยอมเสียเวลาตรงนี้นะคือวิธีการคิดเนี่ยคุณต้องมีหัวข้อในใจละคือการที่คุณโดนม้าไล่ในตำแหน่งเนี้ย คุณต้องเดินเรือแน่นอนนะครับ เดินตัวอื่นไม่น่าจะ work แต่เรือจะวางตรงจุดไหนหรือเรือจะกินแรก ข้อแรกนะครับเรือกินแรกผมว่าไม่ดี เรือกินแรกเนี่ยทำให้เส้นเนี้ยเลนเนี่ยนะครับจอจานเนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงแปดเนี่ยเป็นเลนของเรือสีแดง อันนี้ไม่ควรนะครับเดินยากไม่ work ไม่น่าดีนะครับ เพราะงั้นวิธีการแรกตัดไปแลกเรือเราไม่เอานะครับแล้วถ้าหลบเรือเกิดอะไรขึ้นสมมุติหลบเรือเขาก็จะเอาเรือมาเล่น เนี่ยอาจจะมีแบบม้าโยกไปลุกไปนู่นไปนี่เห็นไหมมันเหมือนเราเสียอิสรภาพไหมเลนนี้ ก็เสียทางเรือเพราะงั้นเนี่ยตำแหน่งแบบเนี้ย คือมือใหม่จะพลาดมากคือเห็นแบบเรือแลกเรือม้าชนม้าแต่เราไม่ได้ดูตำแหน่งนะครับเรืออาจจะเป็นเรือที่เหมือนกันแต่มีค่าไม่เท่ากัน ในตำแหน่งเนี้ยอาจารย์บอลเนี่ย เขาเห็นละเขารู้ละว่าโจทย์คือห้ามให้เรือฝ่ายตรงข้ามเข้า แล้วก็ต้องไม่โดนม้าไปลุกโดนเรือมายึดตำแหน่งเขาเลยใช้วิธีการเอาเรือเนี่ยมาวางในตำแหน่ง จอจานสี่เป็นแต้มที่ดีมากและเป็น best move แต้มเดียวนะครับถ้าเป็นนักหมากรุกแล้วก็ยืนสายทรงยึดตำแหน่งคือแต้มเนี้ยต้องเห็นนะครับเอาเรือมาวางเนี่ยตรงเนี้ยดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเรือแรกเนี่ยม้าเราจะได้ขึ้นไปยึดตำแหน่งแล้วก็เตรียมไปลุมกินเบี้ยและจังหวะที่ไม่คาดฝันเนี่ย มาถึงนะครับจังหวะเนี้ยเฮลั่นกันทั้งไลฟ์เลย จังหวะเนี้ยอาจารย์ ซอกลิมเพงเนี่ยเขาเดินโคนครับเขาเดินโคนมาในตำแหน่ง งองูหก ซึ่งการเดินโคนในตำแหน่งเนี้ยทำให้เกิดผลแพ้ชนะของเกมนี้ คือเพื่อนๆครับเพื่อนๆลองลองเดาเล่นๆดีกว่าว่า ถ้าเกิดว่าผมบอกขนาดเนี้ยสำหรับคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์เนี่ย คือคุณลองคิดดูว่า ถ้าเป็นหมากฝ่ายสีขาวคุณจะไปเดินอะไร อาจารย์บอลวโรจน์เดินสิ่งนี้ครับ อาจารย์บอลวโรจน์เขาเล็งเห็นแล้วว่าโคนตัวนี้มีโอกาสหลุดเขาใช้วิธีการเอาเรือเนี่ยเก็บเรือก่อนเพราะเขารู้อย่างหนึ่งนะครับอย่างหนึ่งที่เขารู้คือสีแดงจะไม่มีวันเอาเรือกินเรือแบบนี้แน่นอนเพราะจะโดนม้ากินโคน แล้วก็ลุกคาดกินเรือในตำแหน่ง งองูหกนะครับ สีแดงจำเป็นจะต้องใช้ขุนกิน เมื่อสีแดงใช้ขุนกินเนี่ย จังหวะเนี่ยครับ หมากฝ่ายสีขาวอาจารย์บอลวโรจน์เดินเรือเนี่ยมาตีต่อครับ ที่ในตำแหน่งชอเอ่อชอช้างหนึ่ง การที่หมากฝ่ายสีขาวเดินเรือมาตามตีอย่างเงี้ยที่ชอช้างหนึ่งทำให้ม้าตัวนี้มีปัญหาครับ อาจารย์ซอกลิมเฮงเนี่ยขยับม้าหลบพอขยับม้าหลบเสร็จเนี่ย เจอเรือตีลุกจังหวะนี้เกิดขึ้นไวมากประมาณวิสองวิเนี่ยเดินปุ๊บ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 แล้วแถม pre-move ด้วยเพราะเขารู้ว่าจะเดินอะไรต่อไปนะเอาเรือตีลุกเสร็จเนี่ยสีแดงครับขยับขุน ขยับขุนครับมาในตำแหน่งงองูเจ็ดนะครับพอขยับขุนในงองูเจ็ดเสร็จเรือกินเรือครับ เอาขุนกินครับ และจังหวะนี้ครับน้องบอลวโรจน์เนี่ย เอาม้างับโคนครับ พอมาถึงจุดเนี้ยครับ ถ้าเป็นหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยก็ต้องดูแล้วว่าหนึ่งโคนกับหนึ่งเบี้ยเนี่ยมีโอกาสไล่ได้ อ่าหนึ่งโคนหนึ่งเบี้ยมีโอกาสไล่ได้เพราะงั้นเนี่ยอาจารย์ซอกลิมเพงเนี่ย ตัดเลย แต่สุดท้ายครับในเกมเนี่ย ก็ไม่พ้นอยู่ดีครับว่าอาจารย์ซอกลิมเฮงเนี่ยก็ขอยอมแพ้นะถ้าจำไม่ผิดก็ลองไปดูไลฟ์ย้อนหลังด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งคลิปกับทิ้งรูปไว้ให้แล้วกันจะได้ไปตามดูต่อกันง่ายๆจะได้แบบสนุกสนุกกันนะอันนี้ก็เป็นจุดพลิกเกมจุดไฮไลท์ว่าผลแพ้ชนะเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงและคือสไตล์การเดินของสุดยอดเซียนบอลวโรจน์อันนี้เป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วเขาจะพยายามเดินยึดทรงแล้วก็พยายามป่วนคู่ต่อสู้ไม่ให้แบบไม่ให้บุกเข้ามาได้จะยืนเหนียวเหนียวไว้ก่อนแล้วก็รอคู่ต่อสู้เนี่ย อ่าพลาดนะครับอันนี้เป็นสไตล์ของเขา ซึ่งในเกมนี้อาจารย์ซอกลิมเฮงเนี่ยเขาคงมองโคนตัวนี้ที่โคนขึ้นมาเนี่ยเขาคงอ่านพลาดไป ว่าเกิดแต้มชุลมุนตีปังปังปังแล้วทำให้เกิดหมากรูปนี้ได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มีความสุขกับการรับชมนะอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนคลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนนะครับก็คือร้านเชสโกนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์หมากกระดานมาตรฐานระดับแข่งขันนะฮะถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์หมากกระดานอยู่นะไม่ว่าจะเป็น Crossword A Mat หมากรุกไทยหมากล้อมหมากฮอสเนี่ยก็สามารถติดต่อร้านไปที่เว็บ เชสโก ดอท คอม ได้นะครับ